สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับพัช Channel นะคะ วันนี้นะคะพัชจะมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนักเรียนที่กำลังจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ คือการเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นเนี่ยในหนึ่งปีเราจะมีทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ หรือว่าสี่เทอมการศึกษาเนาะ ก็จะมีรอบมกราเมษานะคะ กรกฎาแล้วก็ตุลานะคะ แล้วแต่ละรอบเนี่ยมันเป็นทั้งสี่ฤดูของญี่ปุ่นเลยนะคะ เราควรเตรียมเสื้อผ้ามายังไงนะคะ เริ่มตั้งแต่เทอมแรกเลยเนาะ มันจะเป็นเทอมเมษานะคะ การเปิดเทอมใหญ่ ถ้าเกิดใครจะเข้ามหาลัย เรียนมหาลัย เรียนเซนมง อะไรพวกนี้ก็คือเขาก็จะเปิดเหมือนกันคือเทอมเมษาเนาะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่มันจะเริ่มอากาศเริ่มจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วนะคะ ก็เตรียมมาเบาๆแบบนี้ เป็นเสื้อไหมพรม เป็นเสื้อคอเต่าเบาๆ แล้วก็อาจจะใส่เสื้อโค้ทที่เป็นโค้ทบางอะค่ะ คลุมแค่นั้นก็พอนะคะ ในช่วงเดือนเมษาจะเป็นช่วงที่เขาจะใส่เสื้อผ้าสีเหมือนแบบว่าสีหวานๆนะคะ สีนูดๆหวานๆโทนสดใสน่ารักประมาณนั้นนะคะ ต่อไปมาดูเดือนกรกฎาคม กรกฎาเนี่ยว่าจะเป็นช่วงที่อากาศญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มร้อนถึงร้อนมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้านะ เสื้อผ้าจากประเทศไทยที่เราใส่อยู่ที่บ้านเราอะค่ะ เอามาจัดได้เต็มที่เลย หน้าร้อนของญี่ปุ่นเนี่ยร้อนร้อนอำมหิต คือถ้าดูวัดจากอุณหภูมิอะเหมือนจะไม่ต่างกับไทยนะคะ แต่ว่าที่ไทยก็คือร้อนอะเนาะ ร้อนแบบว่ารู้ว่าร้อน แต่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนร้อนรังสีอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าร้อนญี่ปุ่นค่อนข้างจะอันตรายนะคะ มีคนที่เสียชีวิตจากหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเยอะนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆในแต่ละปีแต่ละปีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าร้อนไม่ต้องกังวล เราคนไทยเราก็มีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งเนาะ เสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าใส่ที่ประเทศไทยเบาๆสบายๆได้เลยนะคะ ต่อไปเทอมเดือนสิบหรือว่าเทอมตุลาคม มันก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว อากาศมันก็จะเริ่มหนาวหนาวขึ้นนะคะ หนาวแล้วก็แต่ว่าช่วงเนี้ยเราก็ยังทนได้นะ หนาวแบบว่าเราทนได้ เสื้อผ้าก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะคล้ายๆช่วงเดือนเมษาที่เราใส่มานะ เออ คือถ้ามาช่วงนั้นช่วงเดือนตุลาก็เตรียมมาประมาณนี้ก็ได้ แล้วมันหนาวขึ้นอย่างแน่นอนล่ะ แล้วเราค่อยมาหาซื้อเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นนะคะ ทำไมต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อกันหนาวเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ราคาถ้าเป็นมือหนึ่งก็ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ ถ้าเป็นมือสองเนี่ยยิ่งถูกมากๆ ตัวละสามร้อย สี่ร้อย แต่เราจะได้โค้ท เราจะได้เสื้อขนทรงขนสัตว์อะไรก็ว่ากันไป แล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าราคาดีคุณภาพดี การที่เราซื้อมาจากประเทศไทยเนี่ยแพงนะคะ ที่มันแพงเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนั่นเองเนาะ ก็เตรียมมาประมาณนี้แล้วค่อยมาหาเอาข้างหน้านะคะ เทอมต่อไปคือเทอมเดือนมกราคม จะบอกว่ามันคือหน้าหนาวของญี่ปุ่น หนาวแบบว่าบางพื้นที่เนี่ยมีหิมะตกเลยนะ ดังนั้นถ้าเราได้มาเรียนเทอมนี้นะคะ ก็ควรจะเตรียม prop มาจากบ้านนิดนึงนะ อาจจะต้องลงทุนหน่อย แต่ไม่ต้องพกมาเยอะมาก เอามาสักสองตัวสามตัวก็พอ พวกเสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นเครื่องมาเนาะ อากาศบนเครื่องก็หนาวนะคะ ลงจากสนามบินก็หนาว ถ้าลงมาแล้วช่วงนั้นหิมะตกนี่คือ หนาวมากเลยนะ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่เราจะต้องมีเหมือนแบบว่า Heattech อะค่ะ เหมือนเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่แนบเนื้อนะ แล้วก็จะเป็นนวัตกรรมแบบว่าเหมือนมันให้ความอบอุ่นกับร่างกายเรา เราต้องใส่ถึงขนาดนั้นนะ ด้านในนี่ใส่ Heattech มาเลย แล้วก็ใส่เสื้อนอกคลุมแบบนี้นะคะ อาจจะมีผ้าพันคอ แล้วก็ใส่พวกเอ่อโค้ทหนาๆค่ะ ที่เป็นผ้าหนาๆคลุมเข้าไปอีกทีหนึ่ง ถึงประมาณนั้นเลยนะ บางคนก็จะต้องใส่มาสก์ปิดหน้า เพราะมันหนาวมาก ลม ลมหนาวมันจะตีเข้าหน้าเรา จมูกเราก็จะแดงนะคะ เออ เป็นไปได้ก็หาเสื้อผ้ากันหนาวติดตัวมาไว้ก่อนนะ แต่ว่าไม่ต้องเอามาเยอะนะ มันเปลืองมันแพง และเราค่อยมาหาที่นี่ร้านมือสองนะคะ สำหรับวันนี้พัดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเตรียมเสื้อผ้าก่อนที่เราจะบินมาเรียนที่นี่ สำหรับสี่เทอมการศึกษาสี่ช่วงฤดูนะ เทอมเมษานะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ เทอมกรกฎาหน้าร้อน ตุลาใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็มกราเนี่ยเป็นหน้าหนาวแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ